สวัสดีค่ะ ศิริพร อำไพพงษ์เคลื่อนไหวบุกหลังเวทีให้กำลังใจตั๊กแตน ชลดา ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่เพลงลูกทุ่งศิริพร อำไพพงษ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังบุกเวทีให้กำลังใจรุ่นน้องตั๊กแตน ชลดา เป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ตั๊กแตน ชลดานักร้องเพลงและนักเต้นหญิงสาวชาวไทยเข้าสู่วงการด้วยการผ่านการประกวด First Stage Show ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม และทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้กลายเป็นประเด็นร้อนวงการลูกทุ่งเมื่อตั๊กแตน ชลดา โพสต์เฟซบุ๊กฟาดเดือดจ๊ะนงผณีเอมวิทวัสทำให้ชาวเน็ตต่างก็ขึ้นรถทัวร์ไปถล่มด่าทั้งจ๊ะและเอม ประกาศแตกหักไม่ขอยกมือไหว้ก่อนตั๊กแตนนั้นจะออกมาไลฟ์สดสวน ก่อนตั้งสติได้และขอโทษไปยังเอมวิทวัสเพื่อจบดราม่าดังกล่าว และล่าสุดตัวแม่ของวงการเพลงลูกทุ่งศิริพร อำไพพงษ์ก็ได้เคลื่อนไหว หลังบุกเวทีให้กำลังใจรุ่นน้องตั๊กแตน ชลดา โดยสาวตั๊กแตนนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กล่าสุดว่า วันนี้แม่นางศิริพรมาให้กำลังใจหลังเวทีตำส้มตำให้กินด้วยรัก นับว่าเป็นกำลังใจที่ดีของพี่น้องวงการเพลงลูกทุ่งมากเลยทีเดียว ขอบคุณทีนิวค่ะ